วันนี้ เปลี่ยนยูนิฟอร์มอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กันที่บึงยักษ์ค่ะ ก็มาลงเรียน <laughs> เรียนอีกแล้วเรียนเก่งเหลือเกิน วันนี้นะคะก็จะมาเรียนขี่ SuperJet กับ Yamaha กันค่ะ เปลี่ยนยูนิฟอร์มกัน เพราะว่าเป้าหมายของกับวันนี้คือ ยืนขี่ได้เนาะ แล้วเราก็เผื่อเราจะได้ไปขี่ SuperJet ข้ามจังหวัดข้ามเกาะอะไรแบบนี้กันนะ เรามา up skill กันหน่อย กับการขี่ SuperJet เดี๋ยวลงทะเบียนกัน ลงทะเบียนเปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเป็นนักเรียนกับ Yamaha Superjet วันนี้คือที่เรา จะขี่กันนะคะ คือ SuperJet เป็นแบบยืนแล้วยืนบังคับ รอบที่แล้วก๊อฟได้เล่นแล้ว แต่ทีนี้แบบยังมีปัญหาในการเข้าทุ่นแบบ เอ้ยเข้าทุ่นยังไงเลี้ยวยังไงให้มันแบบรอบไม่ตกนะคะ วันนี้ก๊อฟก็เลยจะมาเรียนขี่ SuperJet กัน
เรือ SuperJet ครับเราก็มีมา 4-5 ลำไว้ให้ได้ลองขับขี่กันนะแล้วก็เสื้อชูชีพสำคัญมากครับเวลาตกน้ำนะครับ
ก็มาเรียนขี่เจ็ตสกีกับ Yamaha นะคะ ซึ่งวันนี้รุ่นที่เราเรียนเนี่ยก็เป็นรุ่น SuperJet SuperJet เนี่ยมันมีเครื่องยนต์ 1,049 ซีซีก็เรียกว่าแรงมากเท่ากับ Toyota Yaris ประมาณนั้นเลยจ้า เป็นเครื่อง 3 สูบนะคะ เวลาเราเล่นเนี่ยอุปกรณ์ป้องกันของเราก็ต้องมีเสื้อชูชีพ รองเท้า ถุงมือ แว่นตากันแสงอะไรแบบนี้ SuperJet เขาเล่นกันยังไง เขาไม่ได้นั่งขี่นะจ๊ะ เขายืนขี่แบบนี้ แล้วก็ขาแบบนำข้างหนึ่ง แล้วก็อย่างนี้เลย เวลาเลี้ยวก็กดลง แล้วอย่างนี้ เลี้ยวขวา กดลง อย่างนี้ ทำได้ไหม หลายโค้งแล้ว ลงน้ำ <laughs> ก็เวลาเราเล่นนะคะ เราต้องใส่อุปกรณ์ safety ด้วย ตัวนี้ก็จะใส่ที่ข้อมือ แล้วนี้ก็เป็น ก้ามปู มาเสียบตรงนี้ เพื่อความปลอดภัย เวลาเราลงน้ำมันก็จะเด้งหลุดมั่ง แล้วเราก็ว่ายมาขึ้นเรือ เอาตอนขึ้นเรือด้วยวะ <laughs> ไม่ต้องหรอกเลย แล้วเราก็กดปุ่ม start stop ตรงนี้นะคะ start stop ใช้มือข้างนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวคันเร่งจ้า ก็อยากมิดก็ จัดไป พี่เบียร์เครื่องยนต์อันนี้มันเป็นยังไงอะไรยังไงคะ เล่าหน่อย
ตัวเนี้ยมันเป็นเครื่องยนต์3สูบ 1,049 ซีซีครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่เล็กสุดแล้วของเรา
อ่าฮะ
อันนี้คือ standard เลยเล็กมาก เพราะว่าปกติเหมือนเครื่องยนต์อย่างถ้าเกิด เรือรุ่นใหญ่ที่เป็นเรือ rescue ที่เอามาเนี่ยเป็นเครื่องยนต์
ค่ะ
1,800 ซีซีกับ 1,900 ซีซี
โห
อันนั้นคือตัวใหญ่เลยใช่ครับใช่ครับผม
แรงมากนะตัวใหญ่เลยนะ เท่ากับ Camry Civic เลยนะ
<laughs> ใช่ครับ
อันนี้ก็เท่ากับอะไร Yaris
ประมาณนั้นครับ ก็เหมือนอีโคคาร์คันหนึ่งด้วยไซส์แค่นี้เอง
ทางน้ำด้วยนะจ๊ะ
ใช่ครับ
ความเร็วแบบนั้นเลย แล้วมันระบายความร้อน เอามันอยู่ในน้ำ
คือเรื่องระบบระบายความร้อนครับ ก็คือในกลุ่มของตัวเจ็ตสกีทั้งหมดเนี่ยครับ การระบายความร้อนเนี่ยคือเอาน้ำจากภายนอกเข้ามาหล่อเย็นเครื่องยนต์ครับ
อ่าฮะ
มันจะไม่เหมือนรถยนต์ที่รถยนต์จะเป็นหม้อน้ำเนาะแต่อันนี้คือใช้ทางน้ำจากภายนอกหล่อเย็นเข้าไปครับ
ค่ะ อ๋อหล่อเย็นวนอยู่อย่างนี้
เพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดอยู่ในน้ำนี่ก็คือไม่มีทางร้อนแน่นอนครับ มันเป็นการหล่อเย็นแบบเปิดครับผมเอาน้ำภายนอกเข้ามาหล่อเย็น
เยี่ยม วิ่งได้เร็วแค่ไหนคะ
ก็ top speed ถ้าเป็นเดิมๆโรงงานเนี่ยก็อยู่ประมาณ95 96ประมาณนี้
โมล่ะ โมแล้ว
ถ้าโมก็มี100กว่าครับ
โอ้โหแล้วในน้ำด้วยนะ
ใช่ครับ
จิตใจทำด้วยอะไร โอเค เรารู้แล้วว่าวันนี้เรือที่เราจะขี่ วันนี้เรารู้แล้วว่าเจ็ตสกีที่เราขี่เรียกว่า SuperJet เดี๋ยวเราไปขี่กันค่ะ พร้อมนะคะ อุปกรณ์ safety เสื้อชูชีพถุงมือแว่นตา รองเท้า อาจารย์
ก็ ก็กินได้แล้วก็ไม่มีอะไรแนะนำเลยครับคือพยายามกินเลยนะ
ได้ค่ะ
แล้วก็ตอนเลี้ยวก็พยายามตาม
รอบที่สี่ของวันนี้ช่วงบ่ายค่ะรอบแรกช่วงบ่าย เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มเข้าทุ่นแล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แดงเลี้ยวซ้ายขวาสีเหลือง
ยอม
แดงซ้ายเหลืองขวา เรียกว่าอุปทานหมู่นะคะ มีคนโดดหนึ่งโดดสอง <laughs> รับกันไปเป็นแก๊งๆ <laughs> สนุกสนุกขับอ้อมทุ่นมัน พี่เขาลงก่อนเราก็แบบ
ตัวต้นเหตุนะตัวต้นเหตุ
ใช่
ลงตรงไหนอ่ะ
ก็ ลงตรงในสลาลมข้างในใช่กำลังทิ้งโค้งขวาเลย
ยืนมา
ยืนมาพี่เขาโดดลงก๊อฟโดดตาม
อ้าวแล้วโดดลงทำไมอ่ะ
เราจะไม่ชนกันไง
เราจะไม่ชนกัน
เราไม่อยากมีคู่กรณีเราโดดลงน้ำดีกว่าเฮ้ยสละเรือแล้วไม่เกี่ยว
แล้วเมื่อกี้ปีนขึ้นเรือเอง
ใช่ปีนขึ้นบนเจ็ตนั่งแล้วก็กระโดดมาขึ้นเรือตัวเองต่อ ทุลักทุเลดีเฮ้ยลอยตัวได้แล้วนะไม่อยากจะบอกถึงว่ายน้ำไม่เป็นแต่ลอยตัวได้แล้วนะ
เพราะเสื้อชูชีพ
เพราะเสื้อชูชีพวิแรง
เรือเนี่ยมันจะมีจุดสีขาวเอาไว้ให้เราจับ มันจะเป็นแบบ พอดีมือครับ
อืม
นี่เราจับอย่างนี้ก่อน
อา
นะฮะ จับเสร็จปุ๊บเนี่ยใช้ข้อศอกนะครับกดเรือลงไปเอาตัวพักขึ้นไปนิดนึง
อืม
หลังจากนั้นเอามือ กดขึ้นแล้วจับแฮนด์ ปุ๊บนั่งลง ให้เรือนิ่งก่อนไม่ต้องรีบทะเยอทะยานขึ้นไป
อา
มีหลายคนแบบตกแล้วตกใจ
ใจเย็นๆอย่าพองคนครับจะค้ำข้างใดข้างหนึ่งพอค้ำมัน
ขึ้นไป ใช่ใช่แล้วก็พลิก
อา
ขึ้นแล้วก็พลิกอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าใคร ดูแล้วมันดูง่ายแต่ของจริงมันยากแบบขึ้นสัก 3-4 รอบไม่ไหวยกมือครับเดี๋ยวสองลำนี้ไปเก็บ
อืม อืม
สองลำนี้ไปเก็บ โอเคก็ต่อไปอันนี้เรื่องสำคัญนะครับเวลาคว่ำแล้วเรือพลิก แบบ หงายท้องเลย
อือฮึ
มันจะเป็นสภาพนี้
ครับ
ให้เราพลิกเรือ ตามเข็มนาฬิกาเท่านั้นนะครับ
อืม
ก็เอามือจับตะแกรงแล้วก็ดึงมา ง่ายๆมันไม่ใช้น้ำหนักเยอะแล้วก็ปล่อย
อืม
พอปล่อยปุ๊บ เนื่องจากมันเป็นเครื่องยนต์มีน้ำมันเครื่อง
อืม
เราต้อง ปล่อยให้น้ำมันมันกลับเข้าที่ก่อน
อืม
มันมีโอกาสที่น้ำมันจะย้อนขึ้นไปบนฝาสูบได้ก็ทิ้งไว้สักนับในใจสักประมาณ20วิ แล้วค่อยสตาร์ทเครื่องยนต์ออกไปเนี่ยออกไปใครที่ยังไม่ได้ขับขอลองออกไปทางนี้ก่อนเรือไม่ต้องเร่งนี่คือยังไม่เร่งนะครับ
อืม
พอเร่งเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะค่อยๆค่อยๆเสร็จปุ๊บเรือขึ้นน้ำเฮ้ยโอเคแล้วเราก็ค่อยเติมคันเร่งไปก็เปลี่ยน
นี่เดี๋ยวเราส่งตากล้องเราไปบ้างนะคะไหนดูดิแม่งจะคว่ำไหม ปั่นเก่ง
พยายาม เล่น
มาแล้วตากล้องเรานะคะสั่งเก่งดีนะนะคะวันนี้ก็ให้มาทดลองเรียนด้วยกันเลยจะได้รู้ว่าอะไรที่มันทำได้ทำไม่ได้ เอาตัวแข็งไม่หมดด้วยแข็งไม่หมดบ้านไปไหนบ้านไปไหน SuperJet ลำหนึ่งนี่400,000กว่าบาทเลยนะ ถ้าเราอยากลองเล่นดูว่าชอบไหมถูกจริตไหมเนี่ยก๊อฟแนะนำเลยว่าให้ไปเรียนกันค่ะ เพราะว่า Yamaha เนี่ยเขามีโรงเรียนสอนด้วยนะ ไม่แพงเลยนะ ค่าเรียนถูกมาก และมันก็ปลอดภัยมากๆด้วย มันมาก สนุกมาก ก็บอกเลยว่าคุ้มค่าที่ได้ไปเรียน